เป็นผู้ที่มีความอดทนจากอายะนี้เนี่ยท่านพี่น้องเราได้รับประโยชน์จากอาย่นี้หนึ่งที่เห็นชัดเลยก็คือว่าคนเป็นพ่อกับคนเป็นลูกคุยกันเองในเรื่องหลักการของศาสนาก็คือคนเป็นพ่อเนี่ยเป็นหัวลีเป็นผู้ปกครองคนเป็นลูกก็คือท่านพี่น้องครับเราอาจจะดูตรงนี้ว่ามีคนที่เป็นแม่หรือคนที่เป็นภรรยามาเกี่ยวข้องถ้ามองอย่างนี้นั่นคือเหตุผลหนึ่งแหละคนที่เป็นภรรยา ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกแต่การกระทําอะไรก็ตามเนี่ยบางครั้งนะท่านพี่น้องต้องใช้ความเด็ดขาดพ่อต้องแสดงบทบาทของตอนเองเมื่อไปบอกกับลูกท่านพี่น้องประโยชน์ที่สองเราได้รับจากอาย่านี่ก็คือว่าคนที่เป็นลูกเนี่ยถ้าพ่อสอนอยู่ด้วยกับหลักการในคําสอนนะท่านพี่น้องครับคนที่เป็นลูกพูดด้วยกับความสุขพูดกับการยอมรับที่ไม่มีการปฏิเสธว่าอิฟอัลมาตุมัดทาเลยครับจงทําเลยพ่อ ในสิ่งที่มันเป็นสิ่งถูกใช้จาก,กผู้เป็นเจ้าก็คืออัลลอฮ์ดังนั้นนบีอิสมาอินผู้เป็นลูกตอนนั้นนะท่านบิ่น้องครับในรายงานได้บอกว่าอายุประมาณ13ปีถามว่าคนที่เป็นพ่อบอกว่าจะทําการเสียดนะถามว่าท่าน,นบี่น้องครับนบีอิบราฮิมท่านต้องย้อนกลับไปในอดีตก่อนว่านาบีอิบราฮิมกวจะมีลูกได้นะอายุ80ยังไม่มีลูกนบีอิบราฮิมเป็นอายุ เหมือนคล้ายๆว่าขอดวยาต่ออัลลอฮ์สุบฮานุวตัตยาเจ้าแล้วแล้วก็อายุมากแล้วถือได้ว่าเป็นคนที่อายุเป็นคนที่อาวุโสชาราแล้วเนี่ยจะมีลูกได้อย่างไรแต่อัลลอฮ์สุบฮานุวตตลาเจ้าก็ได้ให้มีลูกกับพระนางซาโรแล้วก็มีลูกกับพระนางหายัดก็คือนบีอิสฮากันนบีอิสมาอินตอนที่อายุมากแล้วแต่เวลามีลูกมากท่านพี่น้องคนที่เป็นคนดีคนที่เป็นผู้ที่ทํางานศาสนาอัลลอฮ์ทดสอบอัลลอฮ์ให ว่าอยูด่ดยกับการที่จะทําการอะไรครับเชื่อดลูกใน่านพีนน้องกว่าจะได้คนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ได้ทุกคนแต่ลอร์มีบัญชา,ชาใช้ทําการเชื้อลูกแล้วคนที่เป็นลูกก็บอกอิฟ um ันมาตุมัดนั่นจึงเป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นการวัดอีมานเป็นการตัดสินเป็นการที้ชะตาว่าคนที่มีอีมานต่อลอสุบฮานุวาตาลาเจ้าจะมีอีมานที่เข้มแข็งและสมบูรณ์ที่สุดนั่นจะต้องกล้า ในการที่จะเสียสละสิ่งที่ตนรักมากที่สุดถามว่าลูกเรารักไหมครับรักเราอาจจะมองว่าเขาจะหล่อไม่หล่อแต่ถือว่าลูกเรานะท่านพี่น้องท่านพี่น้องท่านผู้ฟังผู้ชมที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยหรือชมภาพอยู่เนี่ยถามว่าลูกของเราเนี่ยจะสวยไม่สวยจะขาวจะดาจะแขนขาดจะพิการยังไงก็ตามเขาก็คือลูกเราเราก็ต้องรักเขาฉะนั้นเมื่อเราเห็นลูกคนอื่นเป็นยังไงเราก็ต้องเข้าใจว่า,วาอกโคคนเป็นพ่อเป็นแม่นะรักลูก แต่อัลอดทดสอบอย่างนั้นแต่สุดท้ายท่านบิ่นองครับอัลลอฮ์เมื่อมีการทดสอบทดสอบอิหมานแล้วเนี่ยนบีอิสมาอินผู้เป็นลูกก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรผู้เป็นพ่อก็บอกว่าฝันเห็นถึงสามครั้งแล้วสุดท้ายเมื่อจะลงมือทําการฟันหรือการฆ่าหรือการเชื่อดแล้วแต่ท่านจะใช้คําศัพท์เนี่ยท่านบี่นองครับภาพที่เราเคยเห็นในสมัยก่อนเด็กๆก,ก็คือ เด็กคนหนึ่งนั่งถูกปิดตาแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งมีเขากาลังใช้มีดที่จะตัดแล้วก็มีเหมือนออรูปผู้หญิงมีมีปีกแล้วก็พาแกะมาด้วยหนึ่งตัวนั่นแหละคือเหมือนคล้ายๆว่าคนรุ่นก่อนเขากำลังจะบอกว่าอัลลอฮ์ได้ให้มาไรากานั้นนําแกะมาเพื่อเป็นการไถ่แล้วก็บอกว่านั่นคือการอะไรครับทดสอบดังนั้นเมื่อถึงตรงนั้นนั่นคือประวัติของนบีอิบราฮิมอาลัยิสลามกับนบีสมาอิดก็สอนให้เรารูา้รว่าถ้าเป็นคําสั่งของอัลลอฮ์ไม่มีคําว่าเดี๋ยว ไม่มีคําว่าเดี๋ยวก่อนไม่มีคําว่าปัดเดี๋ยวแต่เสร็จแล้วมาถึงนบีก่อนย้อนยุคกลับไปก็คือในสมัยของนบีอดาดา,ามอะลัยฮิสสลมแต่นั้นนบีอดาดามอะลัยฮิสสลมมีภรรยายชื่อพนางฮาวะในความพิเศษของนบีอดาดามอะลัยฮิสสลมกับพระนางฮาวะก็คือทั้งสองในท่านพี่น้องครับมีลูกโดยอัลลอฮฺสุบฮานุวฺตาลาเจ้าให้พระนางฮาวะตั้งคันหนึ่งเนี่ย ก็คือท้องหนึ่งครั้งนะท่านพี่น้องครับมีลูกแฝดทุกท้องโดยลูกแฝดออกมาอัลลอฮ์ก็ให้เหนือกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์อัลลอฮ์สามารถที่จะทําได้ทุกอย่างอัลลอฮ์ให้คันของพระนางฮาวะออกมาคือมีผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคนดังนั้นเมื่อมีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนคนยุคนั้นท่านพี่น้องต้องย้อนกลับไปแล้วท่านต้องนก,กลับไปถึงอดีตว่ามีเพียงนบ,บีอาดัมกับนางฮาวะสองคนเท่านั้น มันมีนบ,บีอาดัมก็้มานางฮาวะสองคนท้องแรกก็คือลูกออกมาก็คือเป็นกอบีลกอบีลเป็นลูกชายคนแรกแล้วเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกบนโลกนี้บนโลกดุนยาแล้วผู้หญิงคนแรกก็คืออิก,กรลีมาบางท่านก็จะเรียกอักกาลิมาหรือที่ได้ยินกันก็คือส่วนมากเขาจะเรียกอิกกลีมากอบีลเนี่ยท่านพี่น้องครับคู่กับอิกรลีมาแฟดท้องที่สองก็คือฮาบีลคู่กับลูยูซา ฉะนั้นเมื่อทั้งสองก็คือออกมาทีละคู่ทีละคู่พระนางฮาวะตั้งคันทั้งหมดนะท่านนี่น้องครับ21คันในรายงานนะในประวัติศาสตร์ก็คือก็จะมีลูกด้วยกันทั้งหมด21เนี่ยแต่เป็นไม่ใช่42แต่เป็น41ฉะนั้นนบีอาดัมกับพระนางฮาวะก็มีลูกเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้ชารีอะต์บทบัญญัติของแต่ละนบีเนี่ยปฏิบัติไม่เหมือนกัน ฉะนั้นในยุคข,ของเราเนี่ยเราบอกว่าคนที่เป็นพี่กับน้องแต่งงานกันไม่ได้แต่ในยุคข,ของนบีอาดมาลิสาลามนั้นอัลลอฮ์สุบฮานุว์ตะลาเจ้าได้ให้ชริอะต์เกิดขึ้นในยุคนั้นก็คือให้พี่คนโตที่เป็นผู้ชายเนี่ยท้องแรกไปแต่งกับน้องสาวที่เป็นท้องที่สองคือสลับคู่กันแต่ด้วยกับฟิตเนสที่มันเกิดขึ้นจากความสวยของผู้หญิงมันมีมาตั้งแต่ในสมัยของมนุษย์คนแรกแล้วก็คือคือระหว่างกอบีนกับหาบิน คู่ของกอบินเนี่ยก็คืออิกลีมามีความสวยแต่คู่ของฮาบินเนี่ยคือลูยูซาสวยน้อยกว่าอิกลีมาอัลลอฮฺสุบฮานุวะตาละเจ้าให้ผู้เป็นพ่อนบีอาดัมเนี่ยทำการหนีการก็คือให้สลับคู่แต่กอบินเนี่ยท่านพี่น้องครับมันก็มีประวัติศาสตร์ว่ากอบินเนี่ยไม่ยอมกอบินองการที่จะแต่งคู่กับอิกลีมาแต่ฮาบินเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าฉันเฉยเพราะว่ายังไงฉันก็ได้อยู่แล้วคนไหนก็ได้ แต่ฮาบินเป็นคนที่อะไรครับต่ออัลต่ออัลลอสุบฮานุวาตาลาเจ้าทำอย่างไรจึงมีทางออกทำอย่างไรจะหาทางออกให้กับคู่ทั้งสองในอันกุรานที่อยู่ในสุร์อันมาอัยได้ยะที่ยีกก่สิบเจ็ดนั่นพี่น้องกับอัลลอฮฺสุบฮานุวาตาลาเจ้าได้ให้ทางออกไว้สําหรับพวกเราและก็เป็นประวัติศสาสตร์จากคนรุ่นก่อนก็คือกอบินกาบินว่าวัลลอฮฺลฮิมนาบอับะนายดามาบิลฮักอิกรรบะกุรบานัมฟตุกุบบิลามินอาฮะดีมาวะ و บบ يتقبل ันอาคอร ก็ล <ak> ้ละกตุลันกอายนี้นะท่านพี่น้องกับนบีมูฮัมหมัดสุลลัลลอฮอะลัยวะสัลลัมได้รับวะฮิยูเป็นกุรอ่านให้นํามาอ่านให้กับบรรดาสหาบะฟังแล้วเสร็จแล้วให้บอกข่าวถึงของลูกทั้งสองของนบีอาดัมโดยทั้งสองเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการสลับคู่แล้วเสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานุวัตตะละเจ้าก็ใทางออกก็คืออิสกรอบากุรบานนั่นให้ทั้งสองนั้นทํากุรบุบัน ที่บ้านเราเนี่ยท่านพี่น้องครับที่เราเรียกกันว่ากุุบันกุลบันเนี่ยจริงๆในหลักของวิชาฟิกเนี่ยเขาจะเรียกว่าอุตภียะอุตภียะก็คือการเชือดสัตว์สี่เท้าที่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยแต่ในบ้านเราคนไทยจะเรียกว่ากุลบันฉะนั้นคําว่าอุตภียะกับก,กุลบันจึงเป็นที่มาของการเรียกที่ต่างกันบ้านเราจรึงเรียกว่ากุลบันกุุบันก็คือการทําตัวการการทําสิ่งหนึ่งเพื่อเข้าใกล้ชิดกับอพรลองค์สุบฮานวุวาตาลเจ้า วันนี้จึงเป็นเริ่มแรกของเรื่องของการที่จะพูดในเรื่องของการทํากุรบัดและการทําอุทธิยะเป็นอย่างไรนี่คือประวัติย้อนยุคไปในยุคของนบีอาดัมและของนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามก็ท่านพี่น้องครับวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติและอินชาอัลลอ์ในวันพวกนี้เราจะได้พูดคุยกันเรื่องของการทํากุรบัดว่ามันสําคัญอย่างไรวอัลลอฮฺซุลลอฮฺวายลาฮฺซีดีนัมฮัมัดวายลาฮฺอาลีอัลลอฮฺซับิบ و สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ ه